สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ วู้ฮู้ใช่ มือผมเย็นมาก ตอนนี้หนาวมาก ทุกอย่างรอบตัวกูหนาวมาก ใช่ ถามว่าทำไมช่วงหลังกูทำมือเยอะขึ้น จริงๆมันไม่ใช่ช่วงหลัง มันแค่วันนี้กับเมื่อวาน ใช่ เพราะว่าช่วงหลังมีทิชชู่ แล้วก็มี ใช่เนี่ยกูอยากพูดเรื่องนี้มากเลยสัสไม่รู้คือบนเพดานอ่ะ มันมีมดหรือมันมีเหี้ยอะไรไม่รู้ แต่ทุกๆวันที่มันเกิดขึ้นมันจะมีเศษเหี้ยอะไรไม่รู้ดำๆเนี่ยเห็นไหม ทุกคนไม่เห็นหรอกเนี่ยเห็นไหม มันมีเศษเหี้ยอะไรไม่รู้ดำๆทุกคนเห็นละใช่ มันคือซากการตายของมดเหรอวะไอ้เหี้ยหรือว่ามันคือเหี้ยอะไรใช่นะฮะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรช่างมันคือผมแค่จะมาอัดวิดีโอแล้วบอกว่ามือผมเย็นมากใช่ทุกคนมือผมเย็นมากใช่กูเอาใส่หน้าตัวเองคือทุกครั้งที่กูนั่งกูต้องนั่งเอามือแบบนี่เอาทับมือตัวเองใช่เอาแบบว่า ให้ทุกคนเห็นไหมครับ ไม่มีใครเห็นเลยเหี้ย กูจะแน่ๆกูจะนั่งนี่ดูตูดฉันสิใช่ไม่ใช่ คือกูจะนั่งเอามือทับอย่างนี้ใช่มันเป็นทุกครั้งเลยใช่นะฮะแล้วหรือว่ายังไงดีใช่พูดถึงเรื่องเต้นเมื่อวานใช่ผมเต้นเมื่อวานผมเต้นอย่างเงี้ยกูเต้นจนกูจะอ้วกไอ้สัสใช่นั่นเป็นสิ่งที่ดีใช่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม กูอยากปิดแบบพิสดารกูก็เลยแต่ขากีตาร์มันล้มไม่ใช่ขาที่วางกีตาร์มันล้มใช่อยากปิดแบบพิสดารไหม ใช่ดังตุบเลยเหี้ย